พี่อ้ำเหนือพี่อ้ำเหนือแกะไอติมให้หนูหน่อยสิเนี่ยหนูแกะไม่ได้เนี่ยมันตั้งนานแล้ว
ยังแกะไม่ได้ก่อนมาเดี๋ยวพี่แกะให้ฝากถือหน่อย
โอเค
ทำไมมันเหนียวแกะยากจังดีไซน์งั้นพี่ใช้ปากกัดเลยนะ
โอเค
ไอติมหนู โอ๊ย ไอติมพี่
ไอติมหนู เปื้อนหมดเลยอดกิน
เปื้อนหมดเลยอดกินเลย
พี่น้ำเหนือหนูยังไม่ได้กินสักคำเลยอ่ะทำยังไงดี
เราไปล้างกันไหมล้างเอาดินออกเรายังกินได้อยู่
อืมโอเคอ่ะพี่หนูจับสายยางให้พี่แล้วพี่ล้างนะ โอ้กินได้แล้วกินได้แล้ว
กินได้แล้ว
หือ
อ้าว
อ้าว
อ้าว มาดีไซน์ต่อไปของดีไซน์
เอาถือไม่เอาไม่เอาหยุดเดี๋ยวหนูล้างเองดีกว่าเดี๋ยวมันละลายของพี่
อ๋อ อ๋อ
ยังไม่ทันจะล้างก็หักไปแล้ว ล้างล้างล้าง อ้าว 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 อดกินอยู่
อดกินอยู่ดี